สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำชาร์ตต่างๆนะคะ ได้แบบไม่มีจำกัดเลยนะคะ ง่ายๆเลย การทำเนี่ยจะมีหลักๆอยู่นะคะ เป็น unique ทั้งหมด แปด ชิ้น จะมีเป็น charm ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ แล้วจะมีข้อมือ มีเข็มขัด มีเสื้อ มีหมวกนะคะ แล้วก็มีสร้อย ที่สำคัญจริงๆเนี่ยจะมีเป็นหมวกนะคะ เสื้อ แล้วก็ข้อมือ แล้วก็ charm นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเข็มขัดกับสร้อยเนี่ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ passive ที่สำคัญเลยสำหรับ build นี้เนี่ยจะเป็น passive ตัวนี้นะคะ ที่แปลเปลี่ยนตัวเอ่อ damage กายภาพที่ได้รับเนี่ยเปลี่ยนเป็นธาตุนะคะ แบบ random โดยคิดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีที่เราโดนนะคะเอ่อเปลี่ยนไปเป็น random ธาตุนะคะหนึ่ง หนึ่งธาตุหลักการการทำงานง่ายๆของมันเลยนะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนจากค่า mana ที่เราร่ายนะคะ ต่อกันหนึ่งครั้งอย่างเช่น ตัวปาหอกนะคะ เราปาเนี่ยใช้ mana สี่สิบสี่ แล้วเรามีหมวกตัวนี้นะคะ เปลี่ยน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ mana ออกไป จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องคำนวณให้ดีนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าตัวหอกของคิดเนี่ยใช้ mana ทั้งหมด สี่สิบสี่ นะคะ เราควรที่จะหาหมวกที่มีเอ่อเปลี่ยนแปลงค่า mana เนี่ยไปเป็น physical damage ให้กับตัวเราเองเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณ สี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ จะได้ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ damage เนี่ย แล้วเอา ห้า นะคะ ไปคูณเนี่ย จาก ยี่สิบ เนี่ยจะเหลือ หนึ่ง เท่ากับว่า damage ต่ำสุดที่เราจะโดนต่อการร่ายหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ แล้วเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากตัว passive node เนี่ยไปคูณ ยี่สิบ เนี่ยจะเหลือ หนึ่ง เท่ากับว่าเราจะโดน elemental damage น่ะ หนึ่ง เท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นธาตุอะไร พอเราโดน damage elemental แล้วเนี่ย มันก็จะไป trigger ตัวของ charm ที่เราใส่ไว้นะคะ ขึ้นอยู่ว่ามันจะเป็นธาตุอะไร ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไฟฟ้าหรือน้ำแข็งนะคะ หลังจากที่มัน trigger ตัว charm เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเราได้ชาร์จนะคะ ตัวสร้อยเนี่ยจะทำให้ชาร์จเราได้มากขึ้นนะคะ อีกหนึ่งอัน เอฟเฟกต์จากข้อมือนะคะ เมื่อเราได้ค่าความโกรธครบแล้วเนี่ย เราก็จะได้ random charge นะคะ มาอีกสองอัน โดยที่ถ้าเราได้สองอันแล้วเนี่ย ตัวสร้อยก็จะทำงานควบคู่กับมันไปอีกนะคะ combo กันไป จะได้ชาร์จเพิ่มมาด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอได้หลักการครบแล้วเนี่ย เราก็มาดูเลย มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะคะ เราจะได้ชาร์จมาแบบไม่จำกัดเลยอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับ build นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี potential นะคะ ก็จะเป็นตัวของ skill นี้นะคะ มันจะชื่อว่า Charge Infusion นะคะ จะเป็น Spirit Gem ที่เมื่อเรามี Power Charge นะคะ เราจะได้ตัวของตัวคูณ Critical Hit Chance นะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรามี Endurance Charge เนี่ย เราจะได้พลังป้องกันเพิ่มอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวคูณเช่นกัน แล้วเรามี Frenzy Charge เนี่ยค่ะ เราก็จะไล่ skill เร็วด้วยนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นตัว combo ได้ดีๆเลยของ build นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปต่อยอดกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะไปเล่นในสายไหน แล้วเราต้องการใช้ชาร์จอะไรนะคะ